รอบรั้วปีศาจแดงประจำการช่วงสัปดาห์กลางเดือนกับข่าวข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดซึ่งรอบวันที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยนะครับว่ามีความคึกคักคึกคืนแบบสุดๆโดยเฉพาะกับเรื่องราวความคืบหน้าชนิดนาทีต่อนาทีในดีลระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับเลนี่โยโรประกาศหลังวอนด้วยคิดวัย สิบแปด ปีของสโมสรลิวโดยประเด็นนี้ถูกจุดให้คึกคักขึ้นมาก็จากรายงานของเดลิติกสื่อระดับสูงของอังกฤษที่ระบุไว้ช่วงเย็นๆตามเวลาบ้านเราว่าตัวนักเตะกำลังอยู่ในระหว่างเดินทางมาเข้ารับขั้นตอนในการตรวจร่างกายและสรุปรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายในสัญญากับปีศาจแดงพร้อมระบุชัดเจนในส่วนของข้อตกลงระหว่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับลิวนั่นคือค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ที่เป็นการรายงานในแบบเลขกลมๆยังไม่ได้มีการลงลึกว่ามีเงื่อนไขแบ่งงวดชำระอะไรแบบไหนหลังจากนั้นข้อมูลก็ไหลตามมาเป็นน้ำแบบพรั่งพลูอาทิเช่นข้อมูลจากโฟเรนเพเทนเบิร์กเผยว่าเคสนี้ปีศาจแดงเป้ค่าเหนื่อยให้กับนักเตะในระดับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์อีกทั้งยังแนบโบนัสตามเงื่อนไขผลงานที่คาดการณ์กันว่าสูงถึงระดับปีละ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านปอนด์เลยทีเดียวหลังจากนั้นไม่นานมาริโอคอเตกาน่าที่เป็นนักข่าวสายที่ติดตามฝั่งเรอัลมาดริดก็ออกมาทวิตข้อมูลระบุว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เรอัลมาดริดได้รับแจ้งการตัดสินใจของเลนี่โยโรเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเจ้าตัวเลือกจะไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งข้อมูลจากนักข่าวคนนี้ย้ำหนักแน่นในแง่ที่เรอัลมาดริดก็เคารพในการตัดสินใจของตัวนักเตะและในเวลาต่อมาก็มีบางแหล่งข้อมูลที่นำเสนอในแง่ที่ว่าดีลนี้มีตัวละครสำคัญก็คือครอบครัวและคนใกล้ชิดที่เลนี่โยโรพูดคุยปรึกษาพยายามผลักดันให้ตัวนักเตะตอบรับข้อตกลงจากฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะมองว่าเป็นข้อเสนอที่จริงใจและจับต้องได้มากที่สุดอย่างที่เราทราบกันดีนะครับดีลเลนี่โยโรถือเป็นดีลที่แฟนผีส่วนใหญ่ไม่ได้รู้สึกอินด้วยตั้งแต่แรกเริ่มเพราะมองว่าโอกาสที่ทีมรักจะเอาชนะใจนักเตะที่ทดเรอัลมาดริดเอาไว้ในใจมาตลอดนั้นมันน้อยมากที่จะประสบความสำเร็จโฟกัสของแฟนบอลปีศาจแดงเลยไม่ได้คิดจริงจังว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นแถมบางส่วนยังมองด้วยซ้ำว่าอาจเป็นกลยุทธ์ของฝ่ายบริหารที่ทำเป็นเดินหมากดีลคู่ขนานเพื่อกดดันให้คู่ค้าในเป้าหมายอื่นเห็นว่าพวกเขามีตัวเลือกสำรองแต่ทำไปทำมาก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับกลายเป็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เดินดีลคู่ขนานเพื่อกดดันคู่ค้าในดีลอื่นแต่เป็นการเดินดีลคู่ขนานที่จริงจังเช่นเดียวกับดีลอื่นที่เดินอยู่ในเวลาเดียวกันจนถึงขั้นที่กระแสเกมพลิกผันจากโอกาสลิบหลี่กลายมาเป็นว่านักเตะกำลังเดินทางมาอังกฤษเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายและสรุปรายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายในสัญญามันก็เลยพาให้แฟนบอลปีศาจแดงรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากกับแนวทางการทำงานของบอร์ดบริหารชุดใหม่ที่ดำเนินการฉับไวไม่เยินเยอะมากความจนต้องรอช่วงในท้ายตลาดถึงจะได้ข้อสรุปเอฟเฟกต์จากดิวเลนี่โยโรใกล้จะได้ข้อสรุปทำให้กระทบไปที่ดิวเซนเตอร์คนอื่นที่สโมสรเดินเกมอยู่นั่นคือมาไทเดลิกกับจลาดเบนเวดด้วยนะครับตามข้อมูลของเดลี่เมลกับสื่ออีกบางสำนักระบุว่าถ้าสุดท้ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปิดดิวเลนี่โยโรเข้ามาก่อนจะทำให้เป้าหมายผู้เล่นเซนเตอร์คนที่เหลือต้องยืดเวลาออกไปอีกนิดหน่อยเพื่อให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำการเคลียร์ขายนักเตะออกไปเพิ่มเติมและดูว่าจะได้เงินเข้ามาสมทบทุนการใช้จ่ายในตลาดรอบนี้เท่าไหร่ซึ่งผู้เล่นที่เป็นเป้าหมายในการผ่องถ่ายออกจากทีมตามที่ข่าว list ไว้ก็คือแฮร์รี่แม็กไกว หรือไม่ก็วิกตอร์ลินเดเลิฟคนใดคนหนึ่งหรืออาจจะทั้งสองคนคือถึงแม้ข้อมูลที่เดวิดออนสตินรายงานในส่วนของเลนี่โยโรว่าปีศาจแดงจะเลือกแค่คนใดคนหนึ่งในแบบที่ถ้าปิดดีลโยโรก็จะไม่เดินดีลเดลิกต่อแต่ในอีกแง่หนึ่งช่วงเวลาตลาดนักเตะยังเหลืออีกพอสมควรฉะนั้นหากระหว่างทางก่อนปิดตลาดปีศาจแดงสามารถจำหน่ายนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์ออกไปได้เพิ่มเติมมันก็มีโอกาสที่พวกเขาจะกลับไปสานต่อกับดีลของเดลิกนั่นเองครับในขณะเดียวกันดีลขาออกที่ยืนยันแน่นอนครบถ้วนจบสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรอบวันที่ผ่านมาก็คือการย้ายไปโอลิมปิกมาร์เซย์ของเมสันกรีนวูดซึ่งฟาบริซิโอโนระบุว่าทาง โอ เอ็ม นั้นจองเที่ยวบินให้กับนักเตะเดินทางไปทำการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยโดยพวกเขาเซ็นสัญญากับเมสันกรีนวูดยาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ค่าตัวที่รายงานออกมาก็คือ สามสิบ ล้านยูโรนะครับซึ่งในเงื่อนไขสัญญาที่ก่อนนี้มีการเปิดเผยกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้ส่วนแบ่งการขายครั้งต่อไปที่จำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นรอบวันที่ผ่านมาข้อมูลที่เปิดเผยออกมาจากดิเทเลกราฟระบุว่าสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังกล่าวคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของส่วนต่างกำไรการขายนั่นหมายความว่าในอนาคตหากโอลิมปิกมาร์เซย์ขายเมสันกรีนวูดให้ทีมใดก็ตามจะต้องเอาค่าตัวการขายดังกล่าวมาลบกับต้นทุนที่พวกเขาซื้อเมสันกรีนวูดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนในที่นี้ก็ตีกลมๆ สามสิบ ล้านยูโรสมมติว่าพวกเขาขายออกไปในราคา ห้าสิบ ล้านยูโรก็เอาตัวเลข ห้าสิบ ล้านยูโรมาลบกับ สามสิบ เท่ากับ ยี่สิบ ล้านยูโรที่เป็นส่วนต่างกำไรและ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการขายที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับก็มาจากส่วนต่างกำไร ยี่สิบ ล้านยูโรที่เท่ากับ สิบ ล้านยูโรนั่นเองครับรอบวันที่ผ่านมายังมีข่าวในส่วนของฝั่งขาออกเพิ่มเติมกับความสนใจของเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่มีต่ออารอนวันบิซาก้าแบ็คขวาของปีศาจแดงโดยข้อมูลจากสื่อที่นำเสนอเผยว่าทีมขุนค้อนอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกับปีศาจแดงและเป็นการพูดคุยในเชิงบวกโดยทางปีศาจแดงเองมีท่าทีชัดเจนว่าพยายามหาความเป็นไปได้ที่จะขายวานบิซาก้าในเรทราคาราว สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งก็สอดคล้องกับรายงานของเบนจาคอบที่ระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งใจไว้ว่าจะได้ค่าตัวการขายของวานบิซาก้าไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านปอนด์โดยกรณีของวานบิซาก้าสโมสรต้องทำการขายออกให้ได้ในตลาดรอบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เสียฟรีเนื่องจากเหลือสัญญากับทีมปีสุดท้ายอีกทั้งแนวโน้มหลังจากนี้ถูกมองว่าไม่น่าจะเข้ากับระบบทีมในระยะยาวเพราะฉะนั้นจึงคาดว่าจะเป็นอีกดีลที่อินนอตกรุ๊ปจะเร่งดำเนินการภายหลังจากเสร็จสิ้นดีลการขายเมสันกรีนวูดออกไปเป็นที่เรียบร้อยขณะเดียวกันในส่วนอนาคตของสกอตต์แม็กทูมิเน่ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวกับทางทีมในตุรกีและทีมในอังกฤษบางทีมทว่าดูเหมือนอนาคตของมิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์น่าจะยังได้ไปต่อในชุดปีศาจแดงเมื่อรายงานของสื่อค่อนข้างเป็นไปในทิศทางเดียวกันว่าตัวของแม็กทูมิเน่อยู่ในแผนงานของเอริกเทนฮากแถมไม่ใช่แค่อยู่ธรรมดาทั่วไปหากแต่สื่อใช้คำว่าเอริกเทนฮากมองไว้เป็นหนึ่งในผู้เล่นระดับ key man ที่มีความสำคัญโดยกรณีของแม็กทูมิเน่มีการออกมาแสดงความคิดเห็นของอาลีแม็คคอยตำนานทีมชาติสกอตแลนด์ที่เชื่อว่าแม็กทูมิเน่สามารถจะมีบทบาทสำคัญให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยุคใหม่ได้โดยเขากล่าวว่า สกอตจะอยู่ในทีมของเอริกเทนฮากเพราะคุณสามารถใช้นิ้วมือเดียวนับได้เลยว่าในทีมตอนนี้มีไม่กี่คนหรอกที่พูดได้ว่าประสบความสำเร็จภายใต้การทำงานกับเอริกเทนฮากซึ่งสกอตคือหนึ่งในชื่อลำดับต้นแน่นอนเขาปรากฏตัวในช่วงเวลาสำคัญและแสดงความรับผิดชอบในการทำผลงานได้ดีกว่าหลายคนเพราะแบบนั้นผมคิดว่าเขาจะมีอนาคตที่ดีกับสโมสรภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮากด้านเจดอนซานโชที่กำลังกลับมาสู่สารระบบทีมอีกครั้งแต่ยังไม่มีการปรากฏตัวในเกมแข่งปรีซีซั่นนัดแรกกับทีมโดยกรณีที่เจ้าตัวยังไม่ได้ลงสนามหรือมีส่วนร่วมในวันแข่งปรีซีซั่นนัดแรกเอริกเทนฮากให้เหตุผลว่าเพราะซานโชเล่นเกมแข่งจนถึงนัดสุดท้ายที่เป็นนัดชิงแชมเปี้ยนส์ลีกกับทางดอร์ทมุนด์เขาก็เลยได้รับเวลาในการพักร่างกายเพิ่มเติมก็เพียงเท่านั้นไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้ต่อกันที่อนาคตของแฮร์รี่แม็กไกวร์จนถึงตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้าง ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับว่าเจ้าตัวจะได้อยู่ต่อหรือย้ายทีมเพราะกรณีนี้สโมสรพร้อมเปิดทางเลือกรับพิจารณาข้อเสนอที่มีเข้ามาตลอดเวลาแต่รายงานของสื่อต่างประเทศชี้ตรงกันในแง่ที่แม็กไกวร์มีความสุขกับสถานะของเขาในวันนี้ที่ต้องสู้ดิ้นรนเพื่อโอกาสลงสนามแต่ช่องทางการย้ายออกยังไม่ได้มีการปิดตายลงจากสถานการณ์ที่สโมสรเดินเกมเสริมทัพผู้เล่นเซนเตอร์เข้ามาแบบที่อาจจะไม่ได้มีแค่รายเดียวทว่าในส่วนของการย้ายทีมจนถึงเวลานี้ก็ต้องบอกว่าไม่มีสโมสรไหนที่แสดงความสนใจในตัวแม็กไกวร์แบบเป็นรูปธรรมเข้ามาเลยนะครับส่วนหนึ่งก็เข้าใจได้ในแง่ที่ตัวเขาอยู่ในสภาพร่างกายที่ยังไม่สมบูรณ์และกำลังอยู่ในขั้นตอนการฟื้นตัวอยู่การจะเดินดิวก็เลยค่อนข้างลำบากตามไปด้วยเพียงแต่สื่อก็วิเคราะห์กันว่าสโมสรน่าจะต้องจัดการเรื่องอนาคตของเขาให้เด็ดขาดเนื่องจากสัญญาเหลือเข้าปีสุดท้ายแล้วนั่นเองครับและปิดท้ายที่ความคืบหน้าดิวเลนิโยโรเมื่อช่วงดึกคืนที่ผ่านมาในที่สุดสิ่งที่แฟนบอลปีศาจแดงรอคอยก็มาถึงเมื่อฟาบริซิโอ โรมาโนได้หล่นวลี here we go เป็นที่เรียบร้อยพร้อมลงรายละเอียดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเลนิโยโรจากลิวโดยตัวเลขค่าตัวรวม ห้าสิบแปดจุดแปด ล้านปอนด์แบ่งเป็น ห้าสิบสอง ล้านปอนด์บวก add-on อีก หก ล้านปอนด์โดยตัวนักเตะจะเซ็นสัญญาทั้งหมด ห้า ปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มเติมอีก หนึ่ง ปีต้องยอมรับว่านี่คือดีลที่น่าทึ่งสำหรับแฟนบอลปีศาจแดงจริงๆครับ เพราะตามข้อมูลที่ทราบกันมาตลอดคือตัวนักเตะมีปรารถนาสูงสุดคือเรอัลมาดริดแต่ทีมงานบอร์ดบริหารของปีศาจแดงก็ไม่ย่อท้อพยายามยื่นข้อเสนอให้กับลิวต่อไปเพื่อเปิดทางเจรจากับตัวนักเตะและขายโปรเจกต์อนาคตสโมสรให้ฟังก่อนที่สุดท้ายตัวดาวเตะวัย สิบแปด ปีจะยอมใจอ่อนและตอบรับโปรเจกต์ของปีศาจแดงในที่สุดถึงตรงนี้ตามข้อมูลอัปเดตก็คือว่าทางปีศาจแดงจะพยายามเร่งกระบวนการทุกอย่างให้จบเสร็จสิ้นอย่างรวดเร็วเพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นซึ่งคาดการณ์ว่าการตรวจร่างกายจะเสร็จสิ้นพร้อมเซ็นสัญญาเปิดตัวภายในวันนี้หรือพรุ่งนี้เลยถือว่าสนุกสนานบันเทิงใจจริงๆครับสำหรับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่มีฝ่ายบริหารอย่างอินเนอร์กรุ๊ปเข้ามาดูแลภาคส่วนฟุตบอลและพวกเขาก็แสดงให้เห็นชัดเจนเลยว่าการให้คนที่เชี่ยวชาญได้เข้ามาทำงานมันแตกต่างจากรอบทศวรรษที่ผ่านมาอย่างไรถึงตรงนี้ก็ต้องมาตามกันดูต่อครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเดินตลาดนักเตะอย่างไรกันต่อไปครับ